อ้าวก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Cat Gamer ที วี อ่า วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft part หนึ่งจุดศูนย์ หรือว่า ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสอง นะ อ่ะ ค้าง จะลุดอีก แป๊บนึงครับ ไปเจอกันใน แมปดีกว่า มันก็เข้ามากันใหม่นะครับ เมื่อกี้หลุด เซิร์ฟนี้ไม่ต้องสนใจมัน ไม่ได้สร้างอะไรหรอก นี่ก็เหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ค้างอีกแล้ว เครื่องผมไม่แรงดีเดย์อะไรแล้วนะครับ ใครมี skin ดีๆให้ผมใช้ก็ ทักมานะครับ เว็บ เฟซบุ๊ก ชื่อ Big Sing เราจะมาเล่นกัน เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ เราผมก็ได้สร้างโลกเข้ามาแล้วนะครับ หน้าจอยังขาวอ่า มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ตัดไม้กันไปก่อนนะ ไม่เสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ที่ที่บ้านมีงาน โอ้ชูก้าโดครับ แบตก็จะหมดแล้วเหลือสิบห้า คลิปนี้ถ้าจะไม่ยาวนะ แรกๆว่ะ แล้วผมอัดคลิปด้วยแหละครับ แล้วเครื่องก็ไม่ได้ดีเดย์อะไร ให้มันเป็นธรรมชาติมั้ง ใช่ ขี้เกียจตัด แหลก พวกสัตว์ก็อย่าเพิ่งไปฆ่ามันนะครับ ตักแหลก แหลกขี้พาย บอกเลย แบตหมดแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ